เฌอเบ็ทพาเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันเลย แต่ว่ารอจานก่อน
เธอก็ทำไม่เป็นนะ
ทำเป็นไหมพ่อเอ็ม
ทำไม่เป็นไม่เคยทำ
แม่โอก็ทำไม่เป็น
ว้าวเดี๋ยว
นี่
พ่อเอ็มเขา
เอาไว้จะไปแคมปิ้งนะ
จะไปแคมปิ้ง
เออเราก็ต้องดูขนมปังด้วยว่าหมดอายุหรือเปล่า
ไม่น่าหมด
ไปเรียนแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่หมดยังไม่ถึงเวลาเลย
โอ้ ปังน่ากินมากเลย
เดี๋ยวน้องชิเบตนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเรียนพอฟิตก่อนอีกประมาณห้านาทีนั่ง
เรียน
ก่อน
for sweet for sweet
เออ นั่งก่อนนะคะ นั่งให้เรียบร้อย
นี่เราก็จะวางอย่างนี้
มัน มันต้องใส่น้ำมงน้ำมันอะไรปะ
มันต้องใส่อันนี้มันเป็นเคลือบมา
อ๋อ เคลือบเซรามิกมาเหรอคะ
เซรามิก
เคลือบเคลือบแบบว่า
เราจะทำเราจะกินไปด้วย แล้วก็ถ่ายเท้าพ่อเอ็มไปด้วย
ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วเท้า
ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนเพราะวันนี้
ขยับถอยหลังหน่อยสิถอยหลังหน่อย
พอดีว่าวันนี้ฝนตกนะคะ
คงจะโดนรถ
ถอยหลังมาหน่อยอย่าอย่าให้เห็นเท้าพ่อเอ็ม
เฌอเบ็ทนั่งดีๆค่ะนั่งให้เรียบร้อย นั่งชิดเก่งมาก
มันหั่นไม่ได้อ่ะ
อ่านั่นแหละ นั่งชิดออมเล็ตทำอะไร
แล้วก็จะมีไส้กรอกอีก
พอแล้ว
นี่ไส้กรอกมันต้องหั่นครึ่งไม่งั้นใส่ไม่ได้
ไข่ไข่มีในตู้เย็นนะพ่อเอ็ม
เอาลองเอารสแฮมชีสเบโบโลน่าชีสก่อน
ให้เฌอเบ็ทก่อน เราก็ทำแบบว่าจำลองแบบว่าเผื่อแบบอนาคตต้องไปกางเต็นท์นะ เดี๋ยวคนทำก็จะเป็นพ่อเอ็มเหมือนเดิม แม่อูก็จะนั่งถ่ายคลิปแบบนี้แหละค่ะ
แฮมไม่มีแฮมหรือว่าแฮมแพง
แฮม แฮมก็เขาไม่แน่ใจอ่ะ ให้เลือกแฮมหรือว่ายังไงสแลชแบบนั้นอ่ะ
เสร็จแล้วก็ถ้าข้างหน้าพยายามเอาข้างหน้าก่อน
อ้าวไม่รู้ มันแพงก็เลยไม่เอา
โอเคแล้วก็เอาโบโลน่ามาก่อนก็ได้ ถ้าแฮมมันจะอร่อยกว่าเวลากินกับชีสใช่ปะออมเล็ต
แต่จริงๆมันต้องมีซอสด้วยนะ มายอง
มีซอส
แกะยากมาก
ไม่เอามันจะหวานไม่
เออ
ทำไม
อร่อย
ลอง
อยากกินกับอะไรนะเบคอน
อ่ะ
อ่ะ
วัดใจดูนะครับ
ลงไปแล้วนะ
จะรอดหรือเปล่า
กี่นาที
จะรอดหรือจะร่วงไม่ใส่ซอสไปเลยเหรอ
เอ้า ไส้กรอก
เสียบปลั๊กเอาทั้งสองเอา
พ่อ
ไส้กรอก
พ่อเอ็มไม่ใส่ซอสไปเลยเหรอ
ไว้จิ้มเอา ไว้จิ้มเอาเลยหรือว่าจะใส่ไปเลย
เอออยากกินไส้กรอกอ่ะ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวค่อยกินทีหลังได้ไหมขนมปังมีต้องเยอะ
ออมเล็ตเชเบตอะบอกพูดแล้วไงบอกว่าไส้กรอกมันต้องหั่นครึ่งก่อนมันถึงจะวางในแซนด์วิชได้เชเบต
ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ดีไหม
ใส่ไปเลย มันจะได้อุ่น
ใส่ไปเลยก็ได้เผื่อมันเอ้ยไม่ยังไม่ใส่ก็ได้ไว้จิ้มเผื่อมันไม่หอม
เนาะแต่น้องเฌอเบ็ทเขาจะไปเรียนแล้วมาพ่อเอ็ม
อ่ะ เอาเสียบปลั๊กแล้วว่ามีไฟแล้วนี่
อะเอาเร็ว
ลองนะจับเวลานะ
เอาเลย
ต้องกดเปิดหรือเปล่าอ่ะอ่ะจับเวลานะครับเพื่อน
ไม่รู้แม่ไม่จับ
กดตรงนี้ป่ะแม่
ๆ กดอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลย ปิดก็คือปิดเลย
ไม่พังนะพ่อเอ็มเนาะ
ไม่พังก็ระเบิดตรงปุ้มมือ
กลัวไหม กลัวไหม
จับเวลาไว้นี่นี่ถ้าจะเบิดอยากกินไส้กรอกอ่ะมันต้องหั่นครึ่งก่อนมันถึงจะใส่แซนด์วิชได้
ไม่กลัว ต้องหั่นก่อนเดี๋ยวรอบหน้าได้ไหมชิ้นหน้า
อ่ะนั้นเอาไปเลยเอาไปกินเปล่าๆเลยชิ้นหนึ่งเอาไปนี่
นี่แล้ว
เอาไหมถ้าเอาไม่ได้แซนด์วิชนะ ไม่ได้ใส่แซนด์วิชนะ
จะใส่แซนด์วิชหรือว่าจะกินเปล่า
อ่ะ อ่า อันนี้เสร็จเราเราหั่นครึ่งนะแล้วเรียงสวยๆ
ๆได้
จริงๆอ่ะอันเนี้ยพอเราสุกแล้วอ่ะเราสามารถหั่นครึ่งแบ่งกันครึ่งคนละครึ่งได้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลือไว้
ไม่ต้องเหลือหรอกครับ
เหลือกี่นาทีพ่อเอ็มขอดูเวลาในโทรศัพท์หน่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวแม่อูเร่งไปเลย มันจะมีหลัก
ไม่ไม่ไม่พ่อเอ็มสไลด์ไปหน่อย
มัน
ขอดูเวลากี่โมงแล้ว
อ๋ออีกสามนาที น่าจะพอดี
อ่า อีกสามนาทีเชเบตค่อยไปนะลูก
นี่ถ้าเราไว้ไว้ได้หลายนาทีเห็นไหมแม่อูเนี่ยไว้สามนาทีห้านาทีหรือเจียมเจียมเจ็ดนาทีแม่อูชอบแบบไหนก็
อืม อืม ชอบเกมเกียม
เจียมก็ต้องเอาไว้นานหน่อยหรือน้องเชเบตเอาแบบแป๊บเดียวแล้วไปกินก่อนเลยนะเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคไหมเหม็นไหมอะพ่อเอ็ม
ไม่ใช่เหม็นไหมหรอกเพราะเอ็มตด
เหม็นอะไร โอ้โห จริงปะเนี่ย เอาดี
พูดเล่นใครจะตดเป็นกลิ่นไหมล่ะ
ๆ อืม ออมเล็ตแล้วก็แม่อูก็ซื้อน้ำให้ออมเล็ตด้วยนะ
เป็นว่าเป็นกลิ่นชีสแมว
เหรอ
กลิ่นชีสที่มันแบบ
น้ำ
ละลายมาใช่ป่ะกลิ่นชีสชัวร์เลยนะ
อืม เหรอ ซื้อน้ำมาให้ด้วยพ่อเอ็มเอาน้ำมาแจกหน่อย มีน้ำของออมเล็ตเป็นโอริโอปั่น
น้ำโยเกิร์ต โย
ของเฌอเบ็ทเป็นสตรอเบอรี่ปั่น
ป๊าป๊ากินด้วยไหม
ไม่มีป๊าป๊าไม่มี
ต้องขอบคุณป๊าป๊านะ
ป๊าเป็นคนเลี้ยงแต่ป๊าไม่มี
ต้องให้น้องเฌอเบ็ทต้องให้ป๊าป๊ากินด้วย
เดี๋ยวป๊าไปกินด้วย อุ๊ยอุ๊ยเริ่มมีกลิ่นไหม้แล้ว
โอ๊ยเหม็นน่ะ
เริ่มมีกลิ่นไหม้แล้ว
ป้าปิดก่อนปิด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 
ไม่ไม่เอาให้น้องเฌอเบ็ทไปเรียนก่อนดีกว่า น้องเฌอเบ็ทไป
ป้าเบาป้า
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทไปเรียน
ป้าจะจะสองนาทีละสองนาทีละ
สองนาทีแล้ว
อีกสิบวิ
เชอเชอไปก่อนลูกเร็ว เดี๋ยวให้พ่อเอ็มกินด้วยไงลูก อันนี้หอมเล็ดป้าชิมหน่อย
อืมโยเกิร์ตโอริโอเพิ่งเคยกินเกิด
แซ่บไหม แซ่บไหม
ส่วนเอาไปกินแล้วหนู
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตถือไปค่ะ หนูไปก่อนเลยลูกไป
เดี๋ยวเอาแซนด์วิชตามไปให้
เดี๋ยวเอาไปให้
ต้องเรียนแล้ว
เดี๋ยวไป
ห้า
มันไม่ใช่
ให้ค่ะ
โมงแล้ว
นมโอริโอเหรอ
เอาอีกแล้วเรื่องมากอีกแล้ว
เอาละเรื่องใหม่แล้วเขาร้านเขาร้านโยเกิร์ตจะมากินนมอะไรอีกอะ
เออ
ไม่กินเอามา
ออมเล็ตเนี่ยเป็นคนเรื่องมาก
วันหลังไม่ต้องซื้ออะไรให้กิน
เมื่อวานจำได้ป่ะ ถ้าซื้อโอริโอลูกก็กิน พอซื้อโอริโอไม่กิน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
วันหลังไม่ต้องซื้ออะไรให้กินไม่เอา
เออออมเล็ตเนี่ยแม่อุ๊บเหนื่อยกับออมเล็ตมากเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย
เสียดายเสียดายเสียดายตังค์มาก นี่คนเสียตังค์เนี่ยไม่ใช่ใคร
เออ
วันหลังไม่ต้องอะไรที่เราไม่จะกินอะไม่ต้องซื้อให้
จะไม่ซื้อละ
ให้อยากกินอะไรค่อยมาขอพวกเรากินเอา
พลาดมาก
เดี๋ยวจะเอาเกรียมๆหน่อยแหละเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวสามนาทีเดี๋ยวสามเดี๋ยวสามนาทีเราจะลองเปิดดูนะ
ของแม่อูก็จะเป็น โยเกิร์ต อืม ออมเล็ตนี้กินอะไรกับคนอื่นไม่ได้เลยจริงๆ ยอมเลย
เอ็มยำนักกินเที่ยวดิ
อืม
พ่อเอ็มสามนาทีละ
นะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้สามนาทีแล้วนะเบื้องต้นนะ
เฌอเบ็ทมายัง
เอาเลยนะเฮ้ยยังเลยอ่ะไอ้กันต่อทำไมมันดูไม่ค่อยอันนี้เลย
มันต้องแบบมีลายด้วยเนาะ
อืม
ไม่เหมือนมันว่าเหมือนเราใส่ไส้น้อยปะเพราะบางทีเขาจะใส่พวกผักสลัดพวก
จริง ๆ เขาจะใส่ชีสประมาณสองสามชั้นนะ
มะเขือเทศใช่ไหมเขาไม่ใส่สองชั้นหรอกแพงชีสอ่ะ
ใช่อะ เออ ออมเล็ตจะไปกินแบบนั้นไม่ได้ลูก
นั่นอันต่อไปเดี๋ยวเราลองใส่ไส้กรอกไปเข้าไปนะเนื้อนูน
ได้ค่ะ
ชีสแล้วก็มีโบโลน่าแล้วก็ชีสแล้วก็ขนมปังอะไรอย่างนั้นน่าจะได้
อืม
ๆงั้นไปกินแฮมเบอร์เกอร์
อืม
เป็นชั้นๆอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ มันแพงไป
เอาเป็น โบโลน่าชีสโบโลน่า
แต่เพิ่มหม้อไฟมันไม่ถึงไม่มันเป็นลายแล้วเนาะ
ใช่ มันเล็กไงพ่อเอ็มเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเล็ก
สองร้อยปะ
เราใส่ไส้น้อย
ไม่ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้สามร้อย
โอ้โห
แล้วของดีแล้วมันมีอันละร้อยกว่าบาทด้วยนะ
ใช้โค้ดส่วนลดปะเนี่ย
แล้วก็ของถ้าเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์มันเป็นพันเลย แต่เนี่ยคนก็รีวิวเยอะ
นี่ก็จะห้านาทีแล้วนะพ่อเอ็ม ยังไม่ได้กินอีกเหรอ
ไหนลองเปิดดูดิ
หวานมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มละเริ่มละเอาออกก่อนพอละ
มันไม่มีรอยหยักเลยอ่ะ
มันไม่โดนข้างบนไงแต่ข้างล่างน่าจะมี เอาแล้วจับยังไงอะทีนี้
มัน ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอ่ะ อ่ะ ไหนลองดูดิพ่อเอ็ม ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
ร้อนไหมร้อนไหม
เอาเลยอาจารย์มา
โอ้
เอาไปให้น้องเฌอเบ็ทเลย ต้องแอบเปิดเปิดดูหน่อย อุ้ยชีสเยิ้ม
โห
ว้า
ว้าว
ว
ออมเล็ต ออมเล็ตไปเอาอันนี้มานะ
นี่
อาจารย์ให้น้องใส่ให้น้องแล้วลูกก็เอาอันนี้มา
เออ ออมเล็ตออมเล็ตเอานี้ไปให้น้องเลยอ่ะเอาให้นี่แล้วเราเหมือนจานมาใหม่เออเสิร์ฟให้น้องด้วยเอาละครับออมเล็ตเป็นลูกจ้างน้องเป็นคนใช้น้องนะครับ
เอาซอส เสิร์ฟเสิร์ฟ
น้องไปเรียนแล้วนะครับเอาออฟ
เปิดหมุนก่อนป๊าป๊า
ฝาฝาย
ทำไมพ่อเอ็มไม่ทำล่ะ
อ่ะเจาะให้น้องด้วยเอาไปไปเสิร์ฟน้อง
อืม
บอกว่าน้องบอกว่า
คุณเชอร์เบตคะ
บอกว่าอย่า
ฉันมีของ
บอกว่าอยาก
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนด้วยอย่าอย่าห่วงกิน กินกินทีละนิดนิด
เขาไม่กินหรอกเวลาเรียนอะ
รอไปแค่นั้นแหละ
เหมือนเอาไปใส่บาตรเลย
นะอันนี้นะครับ ไปเสิร์ฟแล้ว
ไป
อ่ะโอเค เดี๋ยววันหลังทำรถอะไรเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
เสิร์ฟน้องก่อนไป
เปิดไฟให้หน่อยค่ะ
Chair, chair.
เก่งมากเฌอเบ็ท
Uh, table.
Table. Very good.
Sister.
Paper.
Pepper.
Alright. Now what is it? ตั้งใจเรียนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย